สวัสดีค่ะ พบกันกับช่อง Happy Home นะคะ เราอยู่กันที่บ้านสบายใจพะเยาค่ะ วันนี้ อากาศดีเลยนะคะ ลมเย็นสบายตลอดเลยค่ะ ขนาดตอนนี้ก็คือเที่ยงวันแล้วนะคะ พิกัด ตรงนี้นะคะ อยู่ที่บ้านแท่นดอกไม้อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ วันนี้เราจะพากันมารีวิวบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิก เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและ 1 โรงจอดรถนะคะ พื้นที่ 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 110 ตารางเมตรนะคะ จุดเด่นของตัวบ้านเลยนะคะ โครงสร้างโปร่งโล่งสบายสูง อากาศดีนะคะ บรรยากาศตรงนี้ 2ก็คือใกล้ศูนย์ราชการนะคะ แล้วก็ 3 เราออกแบบมารองรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งบ้านตรงนี้ตอบโจทย์กับทุกครอบครัวแน่นอนค่ะ แวะมาชมกันก่อนที่บ้านสบายใจพะเยานะคะ